สวัสดีครับพบกับ ช่องไร่ลัลน์ลภัส ฟาร์มนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 24 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ มาดู วัวลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ ที่เกิดอยู่ในคอกนะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัปเดตมาประมาณเกือบจะ1ปีแล้วนะครับว่ามีเยอะขนาดไหนตอนนี้มีวัวลูกผสมบีฟอยู่5ตัวนะครับแล้วก็ตั้งท้องอีก ประมาณ ตั้งท้องอีกประมาณ4ตัวนะครับ ที่น่าจะ ผ่าน รอบแล้วรวมแล้วก็ผ่านรอบ3ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะออกประมาณปลายเดือนกรกฎานะครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มเลยนะครับ ซึ่งตัวแรกของเรานะครับตัวแรกของเราจะเป็นแม่ลูกคู่นี้นะครับแม่เขาน่ะจะเป็น ลูกผสมบีฟนะครับเป็นเลือด50นะครับ เกิดจากพ่อจิมมี่นะครับของหมอปักฟาร์มนะครับน้องลิซ่า ก่อนหน้านี้ผมเคย อัปเดตให้ดูช่วงอายุประมาณ1ปีนะครับตอนนี้สถานะเขา เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะครับได้ลูกตัวผู้นะครับ ซึ่งลูกของเขา เป็นพ่อของเขาเป็นเจ้าบุชเชอร์นะครับเป็นตัวผู้ ถ้าตีก็เป็นเลือด75นะครับตัวนี้ เป็น C2 เลือด75นะครับ เป็นตัวผู้ ชื่อเจ้า ใจแอนนะครับ ตัวแม่เขาเนี่ยลิซ่าเนี่ยอายุได้ประมาณ26เดือนนะครับ ตอนนี้อายุประมาณ26เดือน เป็นบีฟ50ครับเลือด50ส่วนแม่ของเขาแม่ของลิซ่าตัวเมื่อกี้ก็คือตัวนี้นะครับข้าวกำเนี่ย ตอนนี้สถานะก็คือผสมเจ้าไทสันนะครับวิไลฟาร์มนะครับ ในท้องก็คือลูกตัวที่3นะครับ ส่วนบีฟลูกผสมบีฟอีกตัวนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับน้องเอลซ่าเนี่ย ก็อายุ16เดือนนะครับ สถานะก็คือ ผสมแล้วนะครับ ผสมกับเจ้าไทสันวิไลฟาร์มเหมือนกันนะครับ เกิดจากแม่ ผสมแบงกัสนะครับ ตัวเล็กๆนะครับแม่เขา พ่อของเขาเนี่ยเป็นเจ้าจิมมี่เหมือนกันนะครับเป็นเลือด50จิมมี่ของหมอปักฟาร์มนะครับ เป็นบีฟ นะครับให้ลูกสีแดงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เจ้า น้องแฟรี่นะครับแฟรี่นี่ก็ ผสมแล้วเหมือนกันนะครับผสมเจ้าไทสันวิไลฟาร์มเหมือนกันนะครับ สถานะก็คือผ่านรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ลูกผสมบีฟอีกตัวนะครับ ซึ่งเกิดจากแม่ลูกผสมชาโลเล่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าไทสัน ของวิไลฟาร์มนะครับเป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับ อายุได้ประมาณ2 เดือนนะครับตัวนี้2 เดือน เป็นตัวผู้ แม่เขาเป็นแม่ ชาโลเล่นะครับลูกผสมชาโลเล่ ก็ ไทสันเนี่ยให้ลูกไม่มีเขาครับไม่มีเขาไทสันเป็นวัวที่ไม่มีเขาตั้งแต่เกิดนะครับ เขาให้ลูก ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ ถ้าเป็นตัวเมียนี่คงจะสวยน่าดูนะครับ ตัวผู้อายุ2 เดือนนะครับเจ้าตัวนี้ เกิดจากแม่ชาโลเล่นะครับแม่ชาโลเล่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ตัวนี้เป็น แม่ลูกผสมแบงกัสนะครับ สถานะท้องกับ เจ้าไดมอนด์ของ PR ฟาร์มนะครับ กำหนดคลอดก็ประมาณปลายเดือนกรกฎานะครับตัวนี้เป็นแม่ของเอลซ่านะครับ ตัวบีบแดงๆเมื่อกี้นะครับตัวแดงสีนวลๆที่อายุ16 เดือนนะครับเป็นแม่ของเอลซ่า ในท้องเป็นลูกตัวที่3นะครับ ส่วนตัวนี้ น้องเบลล่านะครับ น้องเบลล่านี่เป็นลูกของเจ้าบุชเชอร์นะครับ เลือด50แม่เขาเป็นเจ้าข้าวก่ำนะครับ แม่เป็นน้องข้าวก่ำเป็นแบงกัสนะครับ เขาเป็นลูกของบุชเชอร์ตัวเมียนะครับเบลล่าอายุ5 เดือนนะครับ5 เดือน ก็ไม่มีเขาเหมือนกันนะครับ ข้อดีจุดดีจุดเด่นของสายแบงกัสก็คือที่ผมชอบก็คือไม่มีเขานะครับจัดการง่าย แต่บางตัวก็มีเขาออกนะครับแล้วแต่ ตัวนี้เบลล่านะครับตัวนี้เป็นน้องของลิซ่านะครับ5 เดือน ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นลูกผสมชาโลเล่นะครับ ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าโจอี้นะครับตัวผู้สีแดงๆเมื่อกี้ครับ ที่ผสมกับเจ้าไทสันวิไลฟาร์มนะครับ สถานะตอนนี้ก็ท้องว่างอยู่นะครับลูก2 เดือน ครับก็จ่ายลูกได้ดีครับตัวนี้ แข้งขาใหญ่ดีนะครับ ในคอกในฟาร์มทั้งหมดตอนนี้ก็มีวัวลูกผสมบีฟอยู่5 ตัวนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้อง ที่รับชมทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้ช่อง ไร่ลัลน์ลภัสฟาร์มนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ อัปเดตพัฒนาการนะครับ การเจริญเติบโตของ C1 C2 นะครับว่าจะเป็นยังไง เห็นตัวเล็กๆจะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ จะแตกต่างจาก C1 ไหมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม จะ ถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ